สวัสดีครับทุกคนครับผมซานนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนกำลังอยู่ในช่องของ Mr. E&B World ครับ เห็นผมทรงใหม่ของผมแล้วนะครับ หลังจากที่ผมไว้ dreadlock มาเกือบ 20 ปีนะครับ ขอเปลี่ยนบ้างนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะไม่ตกใจนะครับ คลิปนี้ของผมนะครับก็คือตั้งใจจะพาลูกๆมาฝึกสกี สถานที่ที่ผมจะพาทุกคนไปดูนี่ครับเป็นสถานที่เล็กๆนะเป็นแคมปิ้งเล็กๆที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากนักนะครับเป็นที่ที่เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับมาฝึกเล่นสกีที่นี่นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า Jaunpass นะครับ Jaunpass นะครับจะอยู่ในรัฐแบร์เนโอเบอร์ลันนะครับก็อยู่ในโซนตอนกลางของประเทศ Switzerland นะครับครอบครัวผมส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวแบบ backpack นะครับกระเตงกระเป๋าเป้นะครับลูกๆก็สะพายกระเป๋านะครับแล้วก็มีรถลากนะครับใส่ของกินอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเราก็จะไปพักแบบที่ง่ายๆนะครับอย่างในทริปนี้นะครับผมก็จะไปพักในคาราวานแคมปิ้งนะครับซึ่งมันไม่ใช่ของผมนะครับแต่ว่ามันเป็นคอเซ็ตแคมปิ้งไว้แบบนี้ครับเราสามารถไปเช่าอยู่ได้นะครับแล้วก็ราคาที่นี่ก็ไม่แพงมากนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปดูที่พักที่พวกเราพักกันนะครับมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับถึงบ้านที่เราจะมาพักกันนะครับสวยน่ารักดีครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ ตอนนี้ครับผมเปิดไปดูนะครับ พอเข้ามาข้างในครับเขาก็จะทำเตียงไว้2ชั้นนะครับผมก็จะให้เตียง2ชั้นนี้นะครับให้ลูกๆนอนนะครับ นี่คือภายนอกของรถบ้านครับ ตอนนี้ผมจะพาไปดูข้างในรถบ้านครับ นี่นะครับ การตกแต่งก็ยังคงเป็นแบบในยุค 80 เก่าๆนะครับ นี่ครับห้องครัว ห้องนอนนะครับ มีโต๊ะทำอาหารอยู่ฝั่ง แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศภายนอกบ้านนะครับ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำแคบๆนะครับ เป็นในตอนนี้นะผมก็เลยอยากจะถ่ายบรรยากาศในช่วงของ ski holiday ของที่นี่นะครับ โรงเรียนที่นี่นะครับเขาจะปิดเทอมช่วงฤดูหนาวนะครับ ซึ่งที่นี่เขาจะเรียกว่า ski holiday นะครับ ทุกคนทราบไหมครับตอนนี้นะครับมันมีปุ่ม Super Thanks อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปหัวใจนะครับ ใครที่ต้องการอยากจะสนับสนุนหรือบริจาคให้กับช่องผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็หวังว่าช่องผมจะมีประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับน้ำที่เติมน้ำเป็นถังน้ำเราก็ต้องเอาไปเติมน้ำเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ทำกับข้าวหรือว่าใช้ดื่มนะครับ จะตามผมมาแล้วกันครับ ทุกคนครับสำหรับคนที่มาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ฝากแชร์คลิปนี้หรือช่องของผมต่อกันไปเยอะๆนะครับ ผมจะขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากเลยครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็เขียนคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปอ่านในทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ เวลาที่หนาวมากๆนะครับ ถ้าใครที่ไม่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จริงๆนะครับ เขาก็จะไม่รู้ว่ามันหนาวแล้วก็ทรมานหดหู่แค่ไหนนะครับ แล้วก็หนึ่งในกิจกรรมในช่วงฤดูหนาวที่ช่วยให้ทุกคนที่นี่มีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับ นั่นก็คือกีฬาการเล่นสกีหรือการขี่สโนว์บอร์ดนี่นะครับ มันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับที่มันทำให้คนที่นี่ได้มีโอกาสขึ้นไปบนยอดเขา ซึ่งได้เห็นพระอาทิตย์ด้วยนะครับ แล้วก็ได้มีกิจกรรมได้ออกกำลังกายได้มีเหงื่อออกมานะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์แล้วก็เป็นการช่วยฆ่าเวลาให้ผ่านพ้นในช่วงฤดูหนาวไปได้ด้วยดีนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของแคมปิ้งที่นี่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ เนี่ยดูข้างบนปีนี้ หิมะไม่ค่อยเยอะนะครับ ทุกคนจะเห็นเป็น เหมือนเป็นจุดดำๆบนพื้นนะนั่นคือ หิมะละลายเกือบหมดแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะมี โรงเรียนสอนสกีนะครับ แล้วก็สอนสโนว์บอร์ดด้วยนะครับสำหรับเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ นี่ครับให้ดูเป็นบ้านฮะ นี่ของผมนะครับก็คือตั้งใจจะพาลูกๆมาฝึกสกีเพิ่มเติมนะครับเขาก็ เรียนมาหลายปีแล้วแหละครับ แต่ก็ จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ขี่สกีหรือว่าเล่นสกีมากเท่าไหร่นะครับเพราะปีหนึ่งก็น่าเต็มที่2อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ก็เลยอยากพาเขามาฝึกเพิ่มเติมครับ ลูกคนโตผมเขาก็ขี่ได้ค่อนข้างเก่งแล้วนะครับ ส่วนลูกคนเล็กก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่บ้างนะแต่ก็ สามารถทรงตัวได้ดีมาก ก็ปีนี้ก็มาเน้นให้ลูกๆได้ฝึกครับ ผมกับภรรยาก็ไม่ค่อยได้ขี่อะไรมากนะครับปีนี้เพราะว่า ส่วนใหญ่ทริปสกีก็จะใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ ทั้งอุปกรณ์สกีที่พักอาหารการเดินทาง โรงเรียนที่นี่เขาจะมีปิดเทอมในช่วงของ Winter Holiday นะครับเขาก็เด็กๆทุกคนก็จะมาเรียนขี่สกีหรือเล่นสกีกันนะครับ วันที่ผมถ่ายวันนี้คือวันสุดท้ายแล้วนะครับ จริงๆที่ผมมาอยู่เนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะถ่ายคลิปมากนะครับ อยากให้เวลากับครอบครัวไม่อยากมานั่งถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาได้ถ่ายรายละเอียดอะไรมากนะครับ แต่วันนี้ก็คิดขึ้นมาเออไหนๆมาแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศดูแล้วกันครับ ที่นี่ก็เป็นแหล่งเล่นสกีที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นคน local แล้วก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาบ้างนะครับเป็นที่เล็กๆนะครับไม่ค่อยมีคนอยู่อะไรมากนะครับเท่าที่ทุกคนได้เห็นบรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ซึ่งผมกับภรรยาก็ชอบมากๆครับ เช้าแล้วเนี่ย แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปออกมาต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากผมมีงานประจำที่ต้องทำแล้วก็ชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการดูแลลูกๆภรรยาทำงาน ผมต้องดูแลลูกมันก็แทบจะไม่มีเวลามานั่งตัดต่อคลิปนะครับ แต่ผมจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมต้องขออนุญาตที่จะไม่ถ่ายให้เห็นหน้าลูกๆนะครับ ก็อยากรักษาความเป็นส่วนตัวของเด็กนะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ ส่วนตัวผมเองก็ผมก็ฝึกสโนว์บอร์ดมาตั้งแต่ตอนที่ผมมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะครับ ผมก็เล่นสโนว์บอร์ดมาหลายปี ปีนี้กับปีที่แล้วนะครับผมอยากจะมาลองฝึกสกีบ้างก็เลยลองเปลี่ยนดูครับ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะฝึกให้มันเก่งมากเอาพอเล่นได้นะปีนี้ผมก็มาเน้นให้ลูก ผมกับภรรยาก็ไม่ได้เล่นสโนว์บอร์ดหรือขี่สโนว์บอร์ดมากนะครับ ก็เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับไหนเราจะมีค่าที่พักแคมปิ้งหรือว่าค่าอุปกรณ์นะครับ ซึ่งเราก็มีงบค่อนข้างประหยัดนะครับ ปีนี้เราก็เลยมาเน้นให้ลูกฝึกแทนนะครับ ส่วนผมกับภรรยาเราก็เดินป่าหรือว่าชิลๆอยู่ที่นี่นะครับทำกับข้าวให้ลูกกินก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ
ไปครับผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของลูกๆเล่นสกีแล้วก็ลานเล่นสกีนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ตามผมมาครับ
สำหรับตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้มาดูกันว่าใน episode ต่อไปผมจะทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ